สวัสดีครับ FC นะครับ สวัสดีนะครับ เช้านี้ก็มาดูนะครับ การรำหน้าลานปู่นะครับนี่ อ่ะจากไหนเอ่ยนะครับเนาะจาก FC ไหนนะครับ
เจ้า
นี่นะครับ
แล้วก็
ขอพรองค์ปู่ปาริจิตนะคะ
มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในณที่นี้หลังบ้านหลังเมืองบ้านกกอกนะคะ ก็เขามาแก้บนนะคะ นางรำเก้าคนผลไม้เก้าอย่างบายศรีน้ำเขียวน้ำแดงนะคะ แล้วก็ผลไม้เก้าอย่างลูกมาเป็นสะพานให้เขาคือนางแพงสีแขกขาว นางเพียง นางเพียงไทยนะคะ เพียงไทยแขกขาว นางสวีการตบุตรนะคะ ขอให้เขาขายทุเรียนนะคะ แล้วก็หมูหันขายดิบขายดีด้วย มารำแก้บนก็จะขอพรต่อนะคะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ที่เอ่ยชื่อนี้เขาทำอะไรหน้าที่การงานการเงินค้าขายก็ขอให้เจริญ
เขาล่ำอะ มันเข้าพิธีใหญ่แล้วนะ
พี่แดงไปไหนมาไม่เห็น
ก้าวหน้าขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัด
ทำงานผมไม่อยู่
หันซ้ายขอให้เงินมาหันขวาขอให้เงินเข้าเงินเก้าเงินล้าน
นี่ FC
ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลมีเศรษฐีร้อยล้าน สี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหน เงินอยู่มุมใดแจใดก็ขอให้หลั่งไหลไพพัดมาหาเขา
เอ๊ะทำไม EP 6 ไม่เห็นมีใครเข้าไปเลยเนาะ FC เข้าไปที่ EP 6ให้เฟื่องด้วยนะคะ
ให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป
อืม
ขอให้สุขภาพเขาแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน
ไหว้
ขอให้ครอบครัวเขาอบอุ่น ด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรัก ตลอดปีตลอดไป ขอให้เขาเอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันด้วยเถิดสาธุ
นี่คือวิถีชาวบ้านกกอกนะครับเนาะก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ในเรื่อยๆนะครับเนาะ
แม่คำใสก็การไหว้นะคะ
นี่ก็เครื่องถวายนะครับ ก็จะมีน้ำเขียวน้ำแดงนะครับ <coughs> แล้วก็พวงมาลัยนะครับแล้วก็ผลไม้รวมนะครับเนาะนี่นะครับ
กะลามกะลาม
อืมคอลัมน์
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่องค์ปาริจิต คราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้
นี่นะครับพ่อล่ำก็เข้าพิธีนะครับ
มา บันดล
นานๆได้ถ่ายทีหนึ่งนะครับ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
นี่นะครับก็ชม การรำถวายองค์ปู่นะครับเนาะนี่นะ กิจกรรมช่วงเช้านี้นะครับ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย อ้อสิลำเนาะละแม่นลงไว้ สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขเนาะละแม่นทุกท่าน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ก็จบไปแล้วนะครับ FC ในรอบนี้นะครับเนาะ หมดแล้ว
รอบเดียวค่ะ รอบเดียวค่ะ ขออีก 50 ไลค์
จบแล้วนะครับเนาะ รอบเดียวนะครับ
เป็นการทำจบเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งรอบนะคะ หนึ่งรอบนะคะ
อืม
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ FC ค่ะ ไป EP 6 ให้เพิ่มด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ไป EP 6 ให้เพิ่มด้วยนะคะ
นี่นะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับนะ FC ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดง ชาแนลด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ